สวัสดีครับผม เข้าช่องจ๋าหน้าโจรเหมือนเดิมพี่น้อง วันนี้จะมาคุยเรื่องของบ่าวน้อยเนาะ <coughs> เมื่อไม่กี่วันมานี้นะ เอาเป็นว่าช่วงหลังๆ เนี้ย ได้เห็นคลิปบ่าวน้อยเนาะ ช่วงนี้แกมาทำคอนเทนต์ยังไงไม่รู้ แกมาทำคอนเทนต์ ไม่ว่าเรื่องอะไรแล้วแต่นะ แกจะพูดถึงแต่ว่า จะหาทางเข้ามาประเทศไทย จะหาทางเข้ามาทำงานในประเทศไทย เพราะว่าอยู่ลาวอ่ะ มันทำมาหากินอะไรไม่ได้ ก็ที่รู้ๆ เนาะ การทำมาหากินในประเทศลาวกับประเทศไทยมันคนละเรื่องกัน มันแตกต่างกันมาก มีหลายๆ คลิปที่เราได้ดูคลิปบ่าวน้อยนะ ตั้งแต่ที่แกกลับบ้านไปเนาะ ตั้งแต่คลิปเผาข้าวหลามขาย แกก็พูดแบบว่าตกองตกอับ แล้วก็มาคลิปสวนยาง สวนยางยิ่งสวนยางยิ่งเละนะ แกพูดเนาะ แกพูดสับสนเนาะ วกไปวนมา แกไม่รู้อันไหนเป็นอันไหน เดี๋ยวก็บอกว่า แกกลับไปลงทุนเรื่องทำสวนยางต้นยาง อย่างโน้นอย่างนี้ แต่ไม่มีตังค์ซื้อปุ๋ยมาใส่ อยากขอให้ FC ฝั่งไทยซัพพอร์ตแก แล้วแกจะหาทางเข้ามาประเทศไทย มาทำงานประเทศไทย มาเคลียร์ปัญหาทุกอย่างเนาะ สักพักแกก็พูดไปละ มันไม่ใช่สวนยางแก เป็นสวนยางพ่อตา พ่อตายกให้แก ให้แกดูแล สักพักแกก็พูดว่าเป็นสวนยางแก แกมาลงทุนอย่างเงี้ย แกพูดวกไปวนมา แล้วคลิปล่าสุดเนาะ ที่ได้ยินได้ดูคลิปของแกนะ เกี่ยวกับข้าวเนาะ อันนี้คือมันเป็นข้อสงสัยของเราเนาะ ไอเราก็ลูกชาวนาเนาะ ที่แกบอกว่า ข้าวแกมันไม่เป็นเม็ด ก็คือว่าเป็นมีแต่ต้นข้าวกับใบข้าวอะ แต่ว่ามันไม่เป็นเม็ด ไม่เป็นเม็ดข้าว ไม่เป็นข้าวเปลือกอะ เป็นแต่เปลือกข้าว ตามที่สังเกตนะ ความจริงก็คือ ข้าวแกอุดมสมบูรณ์นะ ไม่ใช่ว่าข้าวขาดสารอาหารนะ ถ้าข้าวที่จะเม็ดลีบก็คือส่วนมากนะ เท่าที่ผมเคยทำนาเนาะ ส่วนมากมันมีปีหนึ่งกับปี 28 อะ ที่นาแล้งอะ ไอประเทศไทยนี่แล้งมากๆ เลย ไม่มีน้ำนะ คือข้าวไม่โตนะ ข้าวโตแค่หัวเข่า แล้วข้าวก็ไม่เป็นเม็ดด้วย เหมือนที่บ่าวน้อยพูดอะ ข้าวขาดน้ำไม่โต ข้าวสูงแค่หัวเข่า เราต้องได้นั่งเกี่ยวข้าวอะ แต่เกี่ยวมาก็ได้แต่ฟางแหละ มันไม่มีข้าว ไม่มีข้าวเปลือก ข้าวมันไม่เป็นเม็ด แต่ของบ่าวน้อย ของบ่าวน้อยคือ ข้าวสูงเกือบท่วมหัวนะพี่น้อง ข้าวสูงระดับไหล่ ข้าวสูงระดับไหล่มันคืออะไร ข้าวสูงระดับไหล่หมายความว่า ข้าวมันไม่ได้ขาดสารอาหาร นี่เป็นข้าวที่สมบูรณ์มาก สังเกตไหมพี่น้องต้นไม้ใบหญ้าอะไรแล้วแต่ถ้ามันไม่สมบูรณ์อ่ะมันไม่สูงขนาดนั้นหรอก นี่บ่าวน้อยแกบอกว่าข้าวแกมันไม่เป็นเม็ดมันเม็ดลีบ แกบอกว่าข้าวน้ำท่วม มันไม่น่าใช่นะเพราะถ้าข้าวน้ำท่วมข้าวขาดน้ำอ่ะ ถ้ามันไม่โตคือมันไม่โตเลย ถ้ามันจะแกนนะแต่นี่ข้าวบ่าวน้อย ที่แก เกี่ยวมาให้ดูหน่อยๆนะที่แกทำคอนเทนต์นะแกบอกว่าข้าวไม่เป็นเม็ด แต่เท่าที่ดูนะ มันเป็นข้าวที่อุดมสมบูรณ์มากๆข้าวถ้าไม่อุดมสมบูรณ์นะ มันไม่สูงระดับไหล่ของคนหรอกครับ นี่คือแบบข้าวเขียวใบใหญ่ต้นสูง ระดับหัวไหล่ระดับหูคนเนี่ยเขาเรียกว่าข้าวสมบูรณ์ คือข้าวสมบูรณ์มากมันไม่น่าจะเป็นไปได้ว่า ต้นข้าวสมบูรณ์ขนาดนี้มันจะไม่สร้างเม็ดไม่สร้างเมล็ดข้าว นี่แหละ แล้วแกก็พูดอีกว่าแกจะหาทางเข้ามากรุงเทพ แกจะหาทางเข้ามา หาเงินในประเทศไทย เพราะอยู่ที่ลาวมันหากินยาก ก็อยากจะถามบ่าวน้อยว่า บ่าวน้อยยังจะมีสิทธิ์เข้ามาประเทศไทยอีกเหรอ อย่าลืมนะครับว่าบ่าวน้อยโดนแจ้งจับ เป็นคดีทั้งในประเทศไทย และประเทศลาว คือตอนนี้เรื่องของเรื่องถ้าเป็นอย่างนี้คือชื่อของบ่าวน้อยคงอยู่ที่หน้าด่านแล้วแหละ เท่าที่ผมคิดนะก็คือว่า ชาตินี้ทั้งชาตินะ บ่าวน้อยหมดสิทธิ์มาประเทศไทยแล้ว ปิดประตูเลย บ่าวน้อยไม่แม้แต่จะคิด อย่าคิดเลยว่าบ่าวน้อยจะเข้ามาประเทศไทยได้เพราะ ถ้าบ่าวน้อยหาทางเข้ามาได้ก็จริง ข่าวบ่าวน้อยมันดังขนาดนี้ อยากจะถามว่าใคร เจ้านายที่ไหนจะกล้ารับบ่าวน้อยเข้าทำงาน เจ้านายที่ไหนจะกล้าไว้ใจบ่าวน้อย ไม่ว่าคุณจะอยู่ เป็นบริษัท หรือเป็นบ้านของเจ้านาย แล้วเจ้านายเขาจะ ไว้ใจได้ไงว่าบ่าวน้อยจะไม่ ทรยศเขาขนาดเพื่อน ที่พากันไปลาวนะตอนนั้นที่ดูนะบ่าวน้อยบ่าวโบ้บ่าวเจ็บไปบ้านน้องขวัญ ผมไม่รู้ไปอะไรตอนนั้นนะคง ตอนนั้นหรือเปล่าที่ บ่าวโบ้พาไปขอเมียให้หรือเปล่า ที่ไปที่ปากเซ ที่ไปที่อะไรนะบ้านน้องขวัญนะแล้วก็กลับมาถ่ายคลิป แถวหนองคายแล้วแถวไหนอะแถวหนองคายหรือนครพนมอะ เพิ่งได้ดูสดๆก่อนที่จะเป็นเรื่องนั่นแหละ ก็อยากจะถามว่ามีเจ้านายคนไหนที่อยากจะรับบ่าวน้อยมาทำงานไหมถ้าบ่าวน้อยเข้ามาจริงๆขนาดเพื่อนสนิท ถ่ายคลิปด้วยกันเดินทางไปโน่นไปนี่ด้วยกันกินด้วยกันนอนด้วยกัน ยังทรยศ เพื่อนฝูงได้ แล้วเจ้านายเป็นใครอ่ะ แล้วยิ่งคุณอยู่ลาวอ่ะถ้าคุณปล้นเจ้านาย หรือว่าขโมยของเจ้านายแล้วกลับลาวไปอ่ะ แล้วเจ้านายจะตามยังไง คงไม่มีเจ้านายคนไหนหรอกครับที่จะรับบ่าวน้อย แล้วเรื่องที่บ่าวน้อยบอกว่าจะ หาทางกลับมาประเทศไทยมา ทำงานที่ประเทศไทย ผมคิดว่าเลิกคิดได้เลยมันปิดประตูตายแล้วแหละคิดว่านะ หมดสิทธิ์แล้วบ่าวน้อยก็ รออีก ประมาณ 4-5 ปีนั้นแหละรอกรีดยางสวนพ่อตานะ ถ้าบ่าวน้อยไม่ทำตัวเหลวไหลพ่อตาไล่หนี ถ้าบ่าวน้อยทำตัวดีๆบ่าวน้อยก็คงจะได้อยู่กรีดยางสวนพ่อตา ก็หวังว่า คงจะเป็นอย่างนั้นเนาะ ก็ให้บ่าวน้อย ตั้งหน้าตั้งตาตั้งหลักตั้งใจใหม่ ไหนๆพ่อตาก็มี สวนยาง ให้ไม่รู้กี่ร้อยต้นนะที่บ่าวน้อยบอกว่าถ้าตีเป็นเงินแล้วก็100 ล้านอ่ะ100 ล้านไม่ใช่น้อยๆนะบ่าวน้อยตั้งใจเอา แล้วบ่าวน้อยบอกว่าถ้า 5-6 ปี ต้นยางอ่ะจะขายได้ต้นละพัน บ่าวน้อยครับคนที่เขาปลูกสวนยางก็คือเขาปลูกสวนยางเพื่อ ที่จะเอาไว้กรีดน้ำยางขายเพราะมัน กรีดได้เรื่อยๆแล้วแต่เราขยันถ้าเราขยันกรีดเราก็ได้เยอะเราขี้เกียจนอนกินเหล้าขาวอยู่บ้านมันก็ไม่ได้การปลูกต้นยางคือมันเป็นโครงการระยะยาว มันทำมาหากินได้ตลอดนู่น 30-40 ปี เขาไม่ได้ปลูกไว้เพื่อ 5-6 ปีขายต้นละพันมันไม่ใช่ บ่าวน้อยคิดใหม่นะเขาปลูกต้นยางเพื่อที่จะกรีดน้ำยางขาย ส่วนมากเขาไม่ได้กรีด ต้นส่วนมากเขาไม่ได้ปลูกต้นยางเพื่อที่จะขายต้น เหมือนที่บ่าวน้อยพูดเขาปลูกต้นยางเพื่อที่จะกรีดน้ำยางขายและมันทำเงินให้เราได้เรื่อยๆได้ตลอดชีวิต แค่นี้แหละนะจะฝากบอกบ่าวน้อยว่าตั้งใจทำ สวนยางพ่อตาระดับนั้นนะ บ่าวน้อยรวยได้ แต่ต้องรอ 5-6 ปีนะ อดทนเอานะบ่าวน้อยก็ฝากเตือนแค่นี้แหละก็ให้ตั้งหลักตั้งใจเอาใหม่ ขอบคุณครับอย่าลืม พี่น้องติดตามช่องจ๋าหน้าโจรให้ด้วยนะครับขอบคุณครับผม